นางงามเวทีดังฟาดปมดราม่าเดือดจุฬาราชภัฏลั่นฉันคือเด็กราชภัฏฉันภูมิใจกลายเป็นที่ถกเถียงกันในโลกออนไลน์เมื่อมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้นำรูปภาพที่แคปข้อความกล่าวว่าอยากให้มีโครงการนักศึกษาแลกเปลี่ยนเอาเด็กจุฬาไปเรียนราชภัฏเทอมหนึ่งใช้ข้อสอบของมหาวิทยาลัยนั้นๆสอบตัดเกรดกันที่มหาวิทยาลัยที่ตนเองไปแลกเปลี่ยนพวกคุณจะได้รู้ว่าเด็กราชภัฏไม่ได้โง่เด็กราชภัฏก็มีคุณภาพไม่เชื่อลองทำดูสิก่อนที่ผู้ใช้รายนี้จะตอบกลับข้อความว่าเรื่องแลกเปลี่ยนจะไม่ต้องเกิดขึ้นเลยจ้าถ้าหล่อนสอบติดจุฬาแต่แรกเป็นเหมือนการจุดชนวนให้เกิดประเด็นขึ้นมาและผู้ใช้คนเดิมก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า Point คือถ้าคุณเก่งจริงคุณก็ทำได้ไม่ใช่มาร้องเปล่าๆว่าเก่งแค่ทำไม่ได้เหมือนพูดนี่ไม่เคยเห็น CU เหยียด RU เลยนะมีแต่เด็ก RU แหละที่ชอบวางบทบาทให้คนนั้นคนนี้มาดูถูกตัวเองและอีกอย่างถ้าเก่งจริงจะกลัวอะไรจนกระทั่งกลายเป็นเรื่องดราม่าและเกิดประเด็นให้ถกเถียงกันหญิงสาวจาก CU คนหนึ่งได้แสดงความคิดเห็นประเด็นนี้ไว้อย่างน่าสนใจว่าเราไม่แปลกใจที่เด็กราชภัฏจะไม่พอใจในสถานะของมหาวิทยาลัยตัวเองเพราะสังคมยังคงตีตราว่าเด็กราชภัฏเท่ากับไม่เก่งสอบมหาวิทยาลัยดังๆไม่ติดพวกเขาไปที่ไหนแค่เห็นชื่อมหาลัยก็โดนเหยียดโดนปฏิเสธโดนปัดตกไปหมดแล้วดังนั้นมันไม่แปลกเลยสักนิดถ้าเขาจะรู้สึกโดนด้อยค่าตลอดเวลาเห็นเด็กจุฬาออกมาพูดว่าก็สอบให้ติดก่อนสิมันยิ่งดูใจร้ายมากส่วนตัวเราเชื่อว่า 85% ของคนที่ติดจุฬาคือคนที่มีโอกาสในชีวิตที่ดีกว่าคนอื่นค่านิยมการเข้าเตรียมอุดมจุฬามันคือความล้มเหลวของระบบการศึกษาไทยดีๆนี่เองสงสัยคนที่ออกมาเรียกร้องอยากให้คนเท่าเทียมกันแต่พอถึงเรื่องนี้กลับคำชอบใจที่ตัวเองสูงส่งกว่าคนอื่นแบบนี้เมื่อไหร่คนจะเท่ากันจริงๆเสียทีโพสต์ของหญิงสาวซียูคนนี้ได้รับความสนใจและถูกแสดงความคิดเห็นมากมายแน่นอนว่าทั้งคนที่เข้าใจและคนที่แสดงความคิดเห็นเชิงลบอย่างรุนแรงซึ่งล่าสุดทางด้านนางงามเวทีดังมีมี่กันสุดามิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ 2022 และถูกแต่งตั้งเป็นมิสแกรนด์เมียนมา 2022 ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวหลังเกิดกระแสดราม่าดังกล่าวโดยเธอระบุข้อความว่าฉันคือเด็กราชภัฏฉันภูมิใจซึ่งมีแฟนนางงามเข้ามากดถูกใจและคอมเมนต์เป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ